ครับพี่น้องอิคิว
ครับ
ทั้งพี่ทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้สิพาอิคิวไปตลาดได้อพี่น้องไปตลาดอากาศอำนวย
ประกาศ
พาน้องอิคิวไปซื้อชุดงามเนาะ
เออ
กำลังสิไปตอนนี้พอเด่นกำลังสิไป
ไปวัดไปหุ่น เส้นเล็ก
พอเด่นขับมอไซค์ไปกับน้องอิคิวครับพี่น้อง เพราะว่าอันพอเด่นขี่ข้านขับรถใหญ่ เดินเลยสิเอารถมอไซค์ไปพี่น้องไปชมกันเลยครับ ครับผมบ๊ายบาย <laughs> ไปกับน้องอีคิวสองคนนี่น้องอีคิวรอป่ะครับ
แล้วครับ
รอครับน้องอีคิวใส่ หมวกกันน็อกความเนาะ
ครับผม
พอได้นำมาต้องเสียบก็ได้น้องอีคิวใส่
<laughs>
น้องอีคิวใส่พอดีเลยเนาะ
เออ
ใส่พอดีป่ะ
ดี
ดีป่ะพอดีเนาะ
เออ
หมวกกันน็อกพอดีเลยเนาะ ครับผมไปกันเลยพี่น้อง
ไปเลย
ครับติดตามชมน้องอีคิวเด้อ สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราก็มาฮอดอากาศอำนวย ฮอดตลาดไอคิว สวัสดีครับ มาฮอดแล้วพี่น้องจะพา น้องอีคิวไปซื้อ ชุดกีฬา ครับผมกดเงินกันเด้อ กดเงินกันคนหลายปะ ตัวรุ่นใส่แมส อ๋อ จักบาทล่ะ อ๋อ โอ้ขอบคุณหลายๆ แม่ค้าเพิ่นใจดีเด้อพี่น้องเพิ่นจะให้อีคิวฟรี ครับผมขอบคุณครับเอาใส่ด้วยใส่ FC เบิ่งดู เท่ปะ หันมาพี่หันพอเบิ่งดูโอ้เท่ขนาดเลยวะ อ๋อเยี่ยมเยี่ยมตบมือหน่อยตบมือหน่อย ก็เป็นเด็กพิเศษเด้อ
ครับ
ผู้จักกันตัว โอ้พอได้เบิ่งคลิปเจ้าบ่
เบิ่งดูอยู่
โอ้ครับขอบคุณหลายเด้อครับผมขอบคุณเด้อ ไป ประเด็นว่าจะมากดเงินนะพี่น้อง ไปคิวยาวนะไปเบิ่งเสียผ้าพาคิวเบิ่งเสียผ้าครับ คิวเบิ่งสุดกีฬาลูก เอาขึ้นก้อนก็ได้มา ไปย่างคุณ ครับผม คิว เฮ้ย เอาน้องคิวมาเบิ่งเสียผ้าพี่น้อง คิว มาพี่มาพี่ ได้ใส่แว่นตาโก้พร้อมพุ่นน่ะโทษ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  คิวโก้วะครับ เนี่ยใส่เสีย โอ้ คิวผู้ใหญ่แล้วเนาะ คิวผู้ใหญ่แล้วใส่เสีย ครับผม ขายยังไงครับเนี่ยชุดกีฬาเนี่ย ฮะ250 250คิวมากปะ ข้างในมีอย่างแน่เอาลงเนาะ
มันมีหลายแบบ
มีหลายแบบหลายอย่าง อ๋อ ครับผม ไปย่างเบิ้งเรื่อยๆสักก่อน มีทำบุญมีใบเขียว ไปย่างไปย่างไปเบิ้ง พาคิวมาเรียกเสียผ้าครับ อันนี้สุดผู้หญิงเนาะ กีฬาเสียกีฬาส่งกีฬา อันนี้เสียผู้หญิงเนาะ
ของคุณยิ่งผู้ชายค่ะ
ท่านนั้นผมผู้หญิงผู้ชายบ่
เจ้าหาให้ใคร
เดี๋ยวเป็นยางน้ำก้น
เอาไหมลูก
ไอ้ปกลา
เลือกทีมเลยลูก
มานะ
ไอ้อยากได้ทีมหยัง
แต่งตัวรอขนาด ไอ้คิวเพิ่นนั่นพาเพิ่นมาเบิ่งเสียผ้าพี่น้อง
เดี๋ยวค่ะ ทีมไหนลูกดูเลยหนูลิเวอร์พูลแมนยูเชลซีอาร์เซนอล
สุดจักบาทแล้วครับเนี่ย
ชุดละ190ค่ะ
สุดละ190สุดละ200เนาะพี่น้อง
ลูกข้าวแล้วไม่อยู่
ใส่สุดใด อันนี้ไม่ได้เสียบ่เนี่ย
ค่ะมีแต่เสื้ออันนี้ อันนั้นมีกางเกง
อ๋อ นี่มีกางเกงน้ำเนาะ
จ้า
ชื่อต้องใส่ตัวใหญ่ๆ
เบอร์ M ไอนี่
เอามักชุดใด มักชุดใด ชอบชุดไหน เรียกเอา
ชุดไหนลูก จี
สีแดง
ลิเวอร์พูลแดงเนาะ
สีแดง
สีแดงชุดหนึ่งอันนี้เบอร์ใดเนี่ย
เดี๋ยวคอยเบิ่งเบอร์ให้ค่ะเบอร์ L น้ำเจ้าหัน L ก็ได้ละเนาะ
เบอร์ เบอร์
L หรือ
เดี๋ยว
M ลูกเอา L
เอาใหญ่ๆสิละเบอร์ M ก็ได้อันนี้เบอร์ L อ่ะเอาเบอร์
ค่ะเอา M
M เอาเบอร์ M
เดี๋ยวคอยโอนให้เจ้าได้อยู่บ่จ้ะ
เขียว เอาสีดำน้ำเนาะ
เจ้าไปสามคนเลย
สีดำน้ำให้พ่อแถวนะเอาจับไว้
3 โมงเนาะ1,300เนาะ
จับเส้นเอิกจับเส้นเอิก โอ้บ่เห็นเป็นเจ้าไปทั้งพุ่น
เอาขึ้น มันสะท้อนแสง
มันจะต้องแท้หันหน้ามาพี่หันหน้ามาพ่อ
หันหน้าไปหาพ่อ
ใส่หน้าเอิก เอาใส่หน้าเอิก
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
ใส่หน้าเอิก
ยกขึ้นจังสิ
จังซี่ใส่หน้าเอิกจังซี่ ละ โอ้สิพอดีเพิ่นเด้พี่น้องนี่เพิ่นสิใส่เบอร์ L บ่เด้ เอาใส่เบอร์ L ละ ใส่เบอร์ L
เอาสีใดลูกสีนั่นหรือสีนี่
สีนั้นก็เอาสีนี้ก็เอา หาอีกชุดหนึง วันนี้เอาสีฟ้าบ่นี่บ่ต้องเอาคือกัน
นี่ถ้าฟ้าแนะนำตัวนี้งาม
สีฟ้า สีฟ้าเอา
พี่ลูกพี่
ทีมชาติไทยเลย
มาเบิ่งพี่ลูกพี่
สีฟ้าทีมชาติไทย
ไปให้พ่อไป เดิน
อ๋อ เบมเนาะ มันคือกันกับตัวอยู่เฮียนแท้
เอาเปลี่ยนใหม่ค่ะมีหลายๆพี่
เอาสุดมามัน
เดี๋ยวเด้อฟ้าเบิ่งให้ก่อน
เอาเสียมันแปลกๆไป พอเบิ่งดู
สวยตัวนี้
จับไปคิวจับไป สุดดีเนาะเอาลงให้มันเห็นหน้าของน้ำ โอ้มื้อนี้คิวได้สุดงามเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือแม่ขวัญมันซื้อให้
สามชุดเลย
คิวเด้อแม่ขวัญแม่ของน้องอีคิวล่ะเพิ่นส่งเงินมาให้พ่อเด่นซื้อสุดเสื้อผ้าให้
ของ แม่
แม่ซื้อให้บักหลาเด้อ แม่ขวัญซื้อให้
เดี๋ยวลูกเอาสีนี่เนาะ
เดินตาพร้อม
สามชุดเลยบอกแม่ขวัญได้สามชุดเลย
บอกแม่ขวัญได้3สุดเลย
ส่ง มีทั้งส่งทั้งเสือลูกอันนี้ค่ะ
วันนี้เอากางเกงในน้ำ
เองไหนสีข้างนอกพี่ลูก
กางเกงในน้ำเกงในจัก5ตัว6ตัวจักบาท เอาตัวใหญ่ๆเพิ่นนะเอานั้นตัวนั้นครับ ซ้ำนั่นแหละจังสิพอดีพุ่น
นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณจังใส่รุ่นนี้ค่ะเลือกเอาลูกเอาสีไหน สีแดง
จะเรียกให้เรารถเราเป็นเด็กพิเศษ
จะเอาสามบ่หรือสิเอา
ตัวจักบาท
สามตัวร้อย
3ตัวร้อยเอา
เอา200เนาะเอาหกตัว
6ตัวก็ได้200เอา6ตัว
1 2 3 4 5 6
6ตัว
แม่ขวัญฝากมาให้จากร้อยนี่ ร้อยหนึ่ง เฮ้ยร้อยหนึ่ง 1,000ค่ะบอ
ดึงมาสั่น หนึ่งมาสั่น
ไอเรียนอยู่ใส่ลูก ใส่
ไอคิว
เรียนอยู่ใส่
พวกลาไม่ได้เรียนครับ
อะไรจะก็บอกเพิ่นของโรงเรียน
เพิ่นเป็นเด็กพิเศษเพิ่นไปพาเรียนกรุงเทพ
ตัวพิเศษกับเรียนอะไรค่ะสมือนี้
พาไปเรียนพาไปเรียนกรุงเทพก็พาไป
เพิ่นสิสลาดขึ้น ค่ะ
วันนี้
มันมีโรงเรียนพิเศษค่ะสมือเพิ่นบ่ได้ฮีได้เพิ่นให้เรียนได้หมด
อันเพิ่นหัวตะมาฝากน้ำพอเรียนไว้ตะกี้เพิ่นอยู่น้ำแม่ให้มันย้ายเพิ่น เอาใส่กระเป๋าให้เพิ่นเนี่ยให้ฟัง
เพิ่น หน้าตาดีได้ถ้าไปเรียนพิเศษเรียนนั่น
พอเรียนเพิ่งมาดูแลเพิ่น
ค่ะเพิ่นสิซอยเจ้าของได้หั้นนะบัดว่า
แม่น
เพิ่นสิฮู้จักเว้านำหมู่เล่นนำหมู่หยัง
อยู่แถวสกลนี่มีบ่บุญ
มีค่ะโรงเรียนธรรมดาเฮาไปปรึกษาเพิ่นก็ได้ค่ะ
เคยเขาเรียนบ้านเฮาแล้วโรงเรียนอยู่บ้านมันมีฮอดม.3
ค่ะนั่นแหละเพิ่นเฮาครูเพิ่นบ่ได้เกี่ยงค่ะถ้าเฮาปรึกษาเพิ่นก็สิแนะนำ
แล้วบัดนี้
ให้ไปแน่บ่ไปแน่ก็ได้ให้เพิ่น
ไปเข้าแล้วบัดนี้ เวลาแก เข้าห้องน้ำช่วยเหลือเจ้าของบ่ได้ บัดนี้ครู
นั่นแหละเฮาต้องฝึกเพิ่น
มันบ่มีคนประกบบ่มีคนดูแล
ค่ะ
จักบาททั้งหมด
เดี๋ยวเด้อค่ะฝึกแล้วเพิ่นก็สิซอยเจ้าของได้บัด
สุดละ 200เนาะ เป็น600บ่เป็น600เป็น700 800
570 5 6 7 770 ค่ะ
เป็น 170เนาะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวพอเดินจ่ายเงินเพิ่นเด้อพี่น้องแป๊บนึงขอบคุณครับแม่
ครับผม
ครับพาเพิ่นไปกดเอาเงินกันบัดครับผม
ค่ะ
ไปย่างคุณโลกไปพาไปซื้อน้ำกิน
เก่งๆนะลูกเด้อ ครับผมแม่
ครับผมแม่
ครับผม
ไป เอาไปซื้อน้ำปั่นเนาะ กินน้ำปั่นใช่ป่ะ
ครับผม
น้ำปั่นนี่เพิ่นไปทางรถเฮาย่างหารถมาใส่เฮามา เดี๋ยวพอเดินจูงแขนมา เอ้าย่างเบิ่งในมือเด้อเบิ่งว่าทางข้าแว่นตาดำบ่ <laughs> ข้าแว่นตาดำวะ เห็นหุงอยู่บ่ล่ะ
เย้
เห็นหุงบ่ใส่แว่นตาดำนะ ไปย่างเอาก้อนพ่อมันจังเห็นมันจังเข้ากล้องไป เดี๋ยวพ่อพามากดเงินไป ซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำปั่นไหมซื้อน้ำปั่นพุ่น ไปซื้อน้ำปั่นมา เห็นว่าน้ำปั่นนี่ทางไหน น้ำปั่นทางไหน ทางไหนน้ำปั่น พูดไปเอาไป พาคิวหน่อยมาตลาดได้พี่น้องเด้อ ถ้าเพิ่นมาซื้อน้ำปั่นซื้อเสื้อผ้า มาย่างพุ่น เขียวเห็นหุงไหม <laughs> แว่นตาขึ้นสักวันเด้อ ไปเอาน้ำปั่น เอาอันนี้ป่ะ นี่แม่ข้างหลังนี่แม่ เอาเยอะวัน
ที่อีเขียนนี้
โกโก้ โกโก้ วิปครีม ครับผม ผมเอา นม หมีนม ไม่ใส่ครับไม่ใส่ นมหมีอีเขียว ดีใจบ่ได้ชุดงาม ดีใจบ่ได้ชุดงามได้จักชุด พวกเราได้จักชุด ได้ชุดกีฬาจักชุด ชุดกีฬาแม่ได้จักชุด ฮะ ไอคิวได้ชุดกีฬาจักชุด ได้จักชุด ได้3ชุดต่อ ครับ ต้องติดตามไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายพี่น้องเด้อ สวัสดีครับเจ้าพ่อกับอีคิวไหมเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ